C'est bon, on va ensuite les racines. C'est là, hein.
วุ้ยวุ้ยโอเคสวัสดีค่ะ สวัสดีสุขุสุคนเจ้าเนาะพี่น้องเนาะ วันนี้เราไปซื้อต้นไม้มาจากตลาดอีกแล้ว พ่อใหญ่อยากได้ต้นลิ้นจี่เนาะจ้ะเนาะ ก็เลยตอนนี้ก็เลยให้เราขุดหลุมลิ้นจี่ปลูกลิ้นจี่จ้ะแต่ว่าให้เราเอา หลุมเดียวกันกับกล้วยเลยเนาะพี่น้องเนาะให้มันขึ้นกับกล้วย
On est où l'herbe, ça?
เออ Citronella เลเวเลเว อุ้ย citronella เลเวเฉลีปลาบอมแพมโอเค เพิ่นกำลังขุดหลุม ปลูกลิ้นจี่นะจ๊ะเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวไปเบิ้งว่าข่อยสิเฮ็ดหยังบัดนี้ เดี๋ยวไปเบิ้งนำกันเลยจ้า วันนี้เดี๋ยวพาชมสวนเนาะจ๊ะเนาะพี่น้อง หลังจากที่เราบำรุงมา เกือบ2 เดือนพี่น้องเข้าสวนนี่นะมันก็เริ่มเขียวเริ่มหยังแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวพาเบิ้งนะจ้า ว่าเราปลูกอะไรเพิ่ม อันนี้เป็นหมักสลีนะจ๊ะเนาะเขียวๆนี่เป็นหมักสลีโอ้ยเสียงเพลงเจ้าก็เปิดเสียงเพลงดังแต่ จ้าผู้ใดพี่น้องเปิดเพลงดังดังก็เลยเว้ากบเสียงเพลงเนาะจ้า อุ้ยหมากกล้วยก็ออก <laughs> หักออกก็2 หวี3 หวีก็ย่าดอกพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นต้นแรกเนาะจ้ะเนาะต้นที่เราไม่ได้บำรุงเลย มันจะเป็นอะไรก็เป็นไปพี่น้องเนาะ อันนี้เป็นอินทรีย์ล้วนๆนะจ้าเดี๋ยวให้เบิ้งว่ามีอหย่างเนี่ย นี่หมักข้าวโพดกำลังออกอย่าพี่น้อง นี่เป็นข้าวโพดที่เราปลูกไว้ กระหนอนลงนะจ้าพี่น้องหนอนลง แต่ว่าข่อยใส่อย่างเดี๋ยวข่อยสิพาไปเบิ้งนะจ้า นี่เป็นข้าวโพดนะจ๊ะเนาะ นี่ใกล้ๆข้าวโพดเฮาผสมประสานคักเถอะเด้พี่น้อง ใกล้ๆข้าวโพดก็คือเป็น ปู๊ผักหอมเด้อพี่น้องเด้ออันนี้ผักหอมหอมชีเนาะจ้ะเนาะ เอาปลูกหอดพี่ผักหอมชีข่อยเบิ้งพี่น้องเอ้ย จักมันบ่มันเบิ้งเอาผู้ใดบ่อยากได้แนวบ่ นี่นะเบิ้งแน่หั่นนะ ปู๊ย วันนี้เราซื้อไออันฉีดฉีดมาแล้วเนาะพี่น้องเนาะอันฉีดฉีดก็คือ อันฉีดคือเขาฉีดน้ำมันรีดผ่านะพี่น้อง ข่อยซื้อมาขวดหนึ่ง เดี๋ยวสิผสมมัน อันน้ำมักใส่เนาะจ้ะเนาะ อันนี้เป็น โอ้สิถอนสิหยอนมันอยู่พี่น้อง ให้เบิ้งใกล้ๆเนาะจ้ะเนาะ ผักอีตู ผักอีตูก็ออกแล้ว โอ้ยมะขามโพดก็เป็นแมง บ่เป็นหยังเดี๋ยวข่อยสิหด นี่ อันนี้มะละกอเราก็ติดแล้ว อันนี้เป็นผักอีตูนะจ๊ะพี่น้องมุมนี้เป็นผักอีตูกระยามันนี่ อันที่น่าสนใจก็คืออันนี้นะจ๊ะเนาะ ไปปลูกย้ำใดพี่น้องได้ผักสลัด แปลงบักใหญ่ ผสมประสานคัก เราอยู่ในกอกล้วยเลยจ้า นี่เราปลูกใส่กอกล้วยไปเลยนี่ กล้วยกับแก่แล้วล่ะพี่น้อง 2 หวี3 หวีพี่น้อง3 หวี4หน่วย <laughs> เอา ผ่านผักสลัดมาแล้ว นี่แหละที่มานะเรามาหยอดหยอดหยอดไว้นะพี่น้องได้นี่แหละ นี่อันนี้ก็เป็นผักหอมนะจ๊ะเนาะ หอมชีเหมือนกัน หอมชีเหมือนกันแล้วก็ผสมผสานใส่ด้วย หมักข้าวโพดพี่น้องหมักสาลีหมักข้าวโพดนะจ๊ะเนาะ ฝั่งนี้ก็จะเป็น มะเขือนะจ๊ะเนาะซื้อมาถุงละ20 บาทพี่น้องแต่ว่า เพี้ยลงนะจ๊ะเนาะเพี้ยลงข่อยซื้อกระบอกฉีดมาแล้วข่อยสิฉีดอันน้ำมักใส่พี่น้องนี่ กับอัน อะหยังที่ว่าน้ำคุ้มทานนั่น อันดำๆเนี่ยพี่น้องข่อยสิฉีดใส่นะจ๊ะเนาะ อันนี้เป็นผักบุ้ง ผักบุ้ง นี่ บ่ได้ปลูกหลายเด้อพี่น้องแต่ว่าก็ซื้อมาแล้วมันนี่นะซื้อแบบถุงละ150มาแล้วจ้า เป็นผักบุ้งนะจ๊ะเนาะแล้วก็ เสริมด้วย ข้าวโพดนะจ๊ะเนาะนี่ อันนี้คือปลอดสารพิษจริงๆอินทรีย์จริงๆนะจ๊ะพี่น้อง อันนี้ฟังนี่เดี๋ยวเรามาฟังนี้ โอ้ย เป็นอะไรที่เราใช้นะจ๊ะเนาะ อันนี้เป็น น้ำแช่ขี้งัวเนาะพี่น้องแช่ได้เป็นเดือนแล้วก็ใส่อยู่ น้ำแช่ขี้วัว อันนี้เป็นน้ำหมักเนาะจ๊ะเนาะหมักที่มันเป็นแล้วสองถังนี่เป็นน้ำหมักพี่น้องคืออินทรีย์ล้วนๆเด้อพี่น้องเด้อ นี่อันนี้ก็เป็นน้ำหมักเนาะจ๊ะเนาะถังนี้ก็เป็นน้ำหมัก นี่นำเสนอฝั่งนี้นะจ๊ะ ฝั่งนี้เป็นอะไร เป็นหมักสลีพี่น้องหยอดหยอดหยอดไว้ เพราะว่าพ่อบ้านเนี่ยเพิ่นพรวนดินเพิ่นพรวนดินเพิ่นเฮ็ดแปลงใหญ่อยู่แล้วนะ ให้เบิ่งนะจ๊ะเนาะพี่น้อง โอ้ ต้นใหญ่เบิดแล้วเด้นี่ หมักสลีค่อยต้นใหญ่หมดแล้วนี่พี่น้อง หมักสลีสั่งในอินเทอร์เน็ตเด้อจ้า หมักสลีอันปุ่มๆนี่นะซ้ำกำปั้นนี่นะพี่น้องนี่กำลังงาม นี่ค่อยก็ทยอยปลูกมาอันนี้รุ่นหนึ่งเนาะ อันนี้รุ่นหนึ่งรุ่นแรกอันนี้ มันจะอยู่ในแปลงเราผสมผสานใส่ไปเลยนะจ๊ะเนาะ ตั้งแปลงหมักพร้าวแปลงหยังฝังหมักสลีไปพี่น้องบ่ยาก ฝังไปโลดมันหักสิได้กินนี่ อันนี้รุ่นแรกเนาะจ๊ะเนาะเราจะปลูกเป็นรุ่นรุ่น อันนี้เป็นรุ่นที่สองจ้านี่ รุ่นที่สองก็มาแล้วนี่เป็นหมักสลีนะจ๊ะเนาะ นี่อันนี้เป็นรุ่นที่สองจ้า รุ่นที่สองก็สามเงาพี่น้องสามเงากล้วย นี่มันจะได้กินเป็นรุ่นๆไปเนาะเฮาวางแผนกินเป็นรุ่นๆไปนี่ มักสลีนี่ นี่พี่น้องถ่ายให้เบิ่งไกลๆอันนั้นรุ่นแรกเนาะจ้ะเนาะ ทีนี้รุ่นสองมาแล้ว รุ่นที่สามพี่น้อง บ่ค่อยออกรุ่นที่สามนี่ เป็นที่บ่มีเวลาใส่ใจมัน แต่ก็ออกอยู่แต่ก็บ่ค่อยเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวมีอีกอยู่เดี๋ยวสิมาฝังไว้ อันใดได้กินก็ได้กินเนาะจ้ะเนาะอันใดบ่ได้กินก็ปล่อยเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ นี่อันนี้เป็นรุ่นที่สามจ้า นี่แหละยังน้อยๆพี่น้องบ่เห็นดอก นี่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 หาแต่ต้นนี่นี่น้อยๆนี่ หาแต่ซ้ำนี่อันนี้คือเป็นรุ่นที่สามเนาะจ้ะเนาะ จะนำเสนออีกอย่างหนึ่งนะจ๊ะเนาะพี่น้อง อีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวพามาเบิ่งจ้า นี่ เดี๋ยวมันแดดพี่น้องนี่ กำลังออกนะจ๊ะเนาะเดี๋ยวมื้อนี้สิปล่อยน้ำใส่อยู่อันนี้เป็นผักหยังเป็น ผักบุ้งเนาะจ้านี่พี่น้อง เบิ่งต้องตอบแดดมันแน่นี่ เป็นผักบุ้งแต่แบบหยอดเด้อพี่น้องเด้อคอยหยอดเอา หยอดเป็นหลุมเป็นหลุมเนาะจ้ะเนาะ อันนี้เป็นผักบุ้งแก้วเนาะจ้าเป็นผักบุ้งแก้วนะไม่ใช่ผักบุ้งไอ้ เพราะเป็นผักบุ้งจีนนะพี่น้องเป็นผักบุ้งแก้วจะคอยสร้างมาในอินเทอร์เน็ตเนาะจ้ะเนาะ นี่ออกหมดแล้ว เดี๋ยวมื้อนี้สิรดน้ำอยู่พี่น้อง กาสิบำรุงมันอยู่ สิปล่อยน้ำใส่อยู่มื้อนี้พี่น้องเพราะว่า งานเฮามันเฮ็ดหลายๆแล้วเนาะ มันแบบว่า งานเราเยอะแล้วเราเสร็จเยอะแล้ว ตอนนี้ก็คือ ปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติของมันเนาะจ้ะเนาะพี่น้อง อย่าไปซีเรียสกับการเฮ็ดสวนเฮ็ดหยังเนาะจ้ะเนาะสบายสบายพี่น้องเพราะว่าสวนเขียวหมดแล้วจ้า อันนี้พ่อใหญ่มาเอาหยังบ๊ายบายจ้าบ๊ายบาย <laughs>